จานมา
อันนี้ก็เช้านี้ก็มีเมนูสองอย่างเจอกันอีกเช่นเคยครับ จากสองคนสามแขนนะฮะมื้อนี้ก็มีเมนู ย่างสันคอหมู พร้อมกับตำส้มปลาดุกย่างนะครับ ทีมงานสองคนสามแขนอ้าวเช้านี้มีเมนูลอยๆนะฮะนี่มีเมนูอร่อยๆคอหมูย่าง น้ำจิ้มนะครับ พร้อมปลาดุกนะครับ ปิ้ง ขาดเสียไม่ได้คือตำส้มบักฮูเอาละครับ ตอนนี้ก็เชิญรับประทานได้เลยครับอ้าวสวัสดี FC หน่อย
ครับ
สวัสดีครับทานได้เลยครับ
ดีวันนี้สวยจะออก
สวัสดีที่สวยจะได้ออกกล้องครับ
หนูอะน้ำซอสหนูอะ
เออน้ำซอสทานเลยค่ะ
ช่วยมาช่วยมาเนี่ย
ขอน้ำขวดนึง
อันนี้คอหมูย่างครับอันนั้นปลาดุกนะฮะ อันนี้ก็ตำส้มปลากุ้งทานเลยครับตำส้มปลากุ้ง
นี่ปลานี่ของหวานชอบกินปลาดุก
หนูกินปลาดุกไหมลูก
เออฟังกูพูด
ดูก่อน
มีแค่นั้นเลย
กินได้ไหมลูกกินปลาดุก
ไป ไป เอาน้ำให้ยาขวดใส่เป็น
คอหมูย่าง
ฟังนะเขาพูด เอาของยายได้ เออของยายได้ ให้หูไป รอบ
อร่อยไหมครับ
หนูกินก็ไม่อร่อย
อร่อย
เยี่ยม
หลานกินข้าวได้วะ
แหม ไปเอาข้าวเพิ่ม
ตักข้าวอีกครับ
อืม
อร่อยไหมครับลูกสาวกินข้าวกับปลาดุกปิ้งวันนี้ จิบจิบจิบกินแซ่บไหมแซ่บไหม อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยไหมจ๊ะอร่อยค่ะ ลูกสาวชอบกินปลาดุกปิ้ง หลานชาย ชอบกินนี่ฮะ คอหมูย่างหลานชาย ต้องขอกราบประทานอภัยบรรดา FC ทุกท่านนะครับรู้สึกว่าช่วงนี้ห่างเหินไปหลายวัน เพราะว่ากล้องลุงนั้นพัง เสียเลยเอาไปซ่อมเกี่ยวกับลูกหลานก็เป็นไข้ก็ด้วยเพิ่งหายไข้ กันนะครับเดี๋ยวก็ทำเมนูเพิ่งออกทำเมนู มาให้บรรดา FC ได้ชมกัน คลิปนี้อาจจะถ่ายทำไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับกล้อง เสียไปซ่อมเพิ่งมาฮะ พูดออกก็ไม่ค่อยจะชัดนะเพราะว่าเป็นกล้องเก่ามากเลยครับ แล้วก็ใช้กล้อง ราคาไม่เท่าไหร่ราคาแค่พันครึ่งพันบาทนะฮะ ขอขอบคุณบรรดา FC เข้ามาติดตาม และกดไลค์กดแชร์นะฮะ กดกระดิ่งก็ขอขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับ FC ที่อยู่ นะฮะ ต่างแดนนะครับประเทศสปก.ลาวนะครับที่มาคอมเมนต์ ให้กับลุงนันสองคนสามแขนลุงนันก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับอาจจะเสียงไม่ค่อยจะดี นะฮะแสงไม่ค่อยจะดีเพราะว่าใช้กล้องตัวเก่าๆนะครับวันนี้มีเมนู ตำส้มบะคุงนะครับ ปิ้งปลาดุกนะหลานชอบกินนะฮะแล้วก็พร้อมกับ นะย่างคอหมู จิ้มจิ้มหลานชายชอบกินมากๆเลยนะครับมา ชมต่อเลยนะครับ ทานกันได้เลยครับวันนี้ลุงนัน ตำส้มนี่ ต้มจานใหญ่ๆผักแอ้ม ถั่วพูแตง
ปลาให้หลานกิน
หลานชอบกินปลากินเลยลูกกินเข้าไป
นั่นหมดยังเอามาเนี่ยตัวใหญ่ไปนี่เลย
เลี้ยปลา
หมดไงเละเทะหมดแล้วลูก
ฉีกขึ้นมาในพ่อมันเอาไว้ดีเดี๋ยวกองไว้ดีเดี๋ยว ไปทำยังไงมันก็เลอะเดี๋ยว ต้องสั่นไม่ต้องสั่นทำช้า
กินดีๆลูกกินดีๆ
หมูลาบเลย
อุ่นอ่ะ
ไม่อุ่นแล้วทิ้งเลย เอามาใส่แกงป่า
ย่าบอกว่าไม่อุ่นแล้วทิ้งไปแล้ว
เอามาใส่แกงป่านี่ก็ได้
กินมั้ย
เอามาใส่แกงป่าเนี่ย
ย่าบอกว่าไม่ใส่แกงป่า แม่บอกว่าไม่ใส่แกงป่า
กินนะ
โอ้กันไม่ได้อะ
นั่งกินดีๆครับ
ได้ ไป ไป ตีหมดไป
อร่อยไหมครับ อร่อยก็
เออ ไปลอกให้เขาดูเลย ลอกปากให้เขาดู
เอาละครับคลิปนี้ก็ปิดคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะ หลาน บอก FC ขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ เข้ามาติดตาม คลิปปู่ผมด้วยครับอย่างเงี้ย กดติดตามปู่ผมด้วยครับบอกสิครับ
กดติดตามปูผมด้วยครับ
หลานสาวบอกสิ
สวัสดีบ๊ายบาย
กดติดตามปู่ผมด้วยครับ
ข้า
จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายลูกสาวเร็วลูกชายบ๊ายบาย กดปะครับ
ป้าจิกให้อ่ะ ให้ป้า ไปจักกันที่ลูกไป